นี้นะคะนัดอยู่ที่ห้องเอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่งนนทบุรี บางบัวทองห้องนี้นะคะ อยู่ตึกที่ ห้าสิบแปด ชั้น สี่ เอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่ง ตึก ห้าสิบแปด ชั้น สี่ ขนาดพื้นที่ห้องนี้ สามสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด ตารางเมตร ประกอบไปด้วย หนึ่ง ห้องโถงขนาดใหญ่ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ พร้อมเคาน์เตอร์ครัวและพื้นที่ซักล้างอ่ะมาชมกันว่าในห้องนี้นัดแถมอะไรให้กับลูกค้าไปบ้าง เริ่มต้นจากตรงนี้นะคะ ชุดโซชุดโต๊ะวางทีวี นัดแถมให้กับลูกค้าไปเลยนะคะ แบบสวยๆแบบนี้ให้เลยนะคะ แถมให้ค้าให้ทั้งหมดเลย ห้องโถงนะคะ เราก็จะมีในส่วนของผ้าม่าน ผืนใหญ่ กันแสง ยู วี ให้แบบนี้แถมให้กับลูกค้าไปเลย รวมไปถึงโซฟา โต๊ะวางของตรงนี้ก็แถมให้กับลูกค้า และก็ยังมีชุดเก้าอี้โต๊ะชุดโต๊ะเก้าอี้สองตัวแบบนี้ก็แถมให้กับลูกค้าไปเช่นกัน ห้องนี้ตกแต่งในสไตล์มินิมอล ตกแต่งในสไตล์มินิมอล ด้านบนนะคะเราทำเป็นโคมไฟน่ารักน่ารักไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะคะเป็นโคมไฟพัดลมใช้งานได้เลย เป็นโคมไฟพัดลมใช้งานได้เลย เราตั้งใจติดให้กับลูกค้าไปเลยจ้า นี่เลยนะคะ เรารีโนเวทตกแต่งให้ใหม่ทั้งหลังเลย พื้นนะคะเป็นพื้น เอส พี ซี ลายไม้ เป็นพื้น เอส พี ซี ลายไม้ให้แบบนี้เลย สวยงามอบอุ่นน่าอยู่มาก รีโนเวทตกแต่งให้ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เปลี่ยนใหม่ยกเซ็ตค่ะ ห้องโถงที่นี่กว้างมาก พื้นที่ห้องโถงที่นี่กว้างมากนะคะอ่ะมาชมห้องนอนกันต่อเลยค่ะ ในห้องนอนนะคะเราก็จะปลอบประกอบไปด้วย เตียงนอนขนาด ห้า ฟุต ชุดผ้าม่าน หนึ่ง เซต รวมไปถึงตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่พร้อมโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้ นัดแถมให้กับลูกค้าไปเลยนะ เตียงนอนขนาด ห้า ฟุต พร้อมกับชุด ผ้าปูที่นอนแบบนี้ยกให้ลูกค้าทั้งหมดเลยค่ะ สวยงามมากห้องนอนกว้างนะ แล้วก็เราตกแต่งด้วยโทนสไตล์มินิมอลอ่าเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ลูกค้าเข้าอยู่ได้เลย หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย ห้องนี้ผ่อนถูกมาก ฟรีโอนให้ด้วย ฟรีโอน ฟรีดาวน์พร้อมบริการยื่นขอสินเชื่อให้ฟรีนะคะ นี่เลย ห้องโถงกว้างมากนะ สนใจทักมาได้เลยนะ นัดเข้าชมห้องได้เลย ยินดีเปิดห้องให้ชมได้ทุกวันนะ ในส่วนของด้านนอกประกอบไปด้วยนี่เลย ด้านนอกนะคะ บานหน้าต่างตรงนี้เป็นบานหน้าต่างแบบปิดเราทำขึ้นมาให้ใหม่ และบานประตูเป็นแบบบานประตูสไลด์ เป็นบานประตูแบบสไลด์เข้าออกได้เลยนะ อันนี้เราติดตั้งให้ใหม่เช่นกัน เราติดตั้งขึ้นมาให้ใหม่นะ บานประตูตรงนี้ ในส่วนของห้องนะในส่วนของโซนด้านหลัง ด้านหลังไม่ชนใคร วิวดีมาก ตึก ห้าสิบแปด ชั้น สี่ ด้านหลังไม่ชนใคร ลมโปร่งค่ะ โปร่งโล่งสบาย ลมเข้าห้องดีมากเลย ในส่วนของเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้เราทำขึ้นมาให้ใหม่นะ เคาน์เตอร์ครัวมินิเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้เราทำขึ้นมาให้ใหม่ รวมไปถึง built-in ชั้นวางของให้เรียบร้อย เรา built-in ชั้นวางของให้ด้วย บานหน้าต่างตรงนี้เราสั่งตัดขึ้นมาให้ใหม่ ติดมุ้งลวดให้เรียบร้อย ทั้งสองด้านเลย ตรงนี้เป็นโซนซักล้าง โซนซักล้างเรามีก๊อกน้ำให้ลูกค้าสามารถวางเครื่องซักผ้าได้ ด้านบนนะคะเราติดเป็น ราวตากผ้าแบบยืดหยุ่นได้นะ ลูกค้าไม่ต้องซื้อราวตากผ้าเรามีให้เรียบร้อยแล้วห้องนี้ ติดราวตากผ้าให้เรียบร้อย ในส่วนของห้องน้ำตรงนี้อ่างล้างหน้ารวมไปถึงชุดกระจกทั้งเซตนี้นะคะ เราเปลี่ยนใหม่ให้ลูกค้าทั้งหมดเลย เป็นชุดใหม่ทั้งหมดนะสินค้าใหม่ทั้งหมดเลย เปลี่ยนให้ลูกค้าใหม่ รวมไปถึงบานประตูห้องน้ำอันนี้เราก็เปลี่ยนให้ใหม่เช่นกันห้องน้ำนะคะนี่เลย เราปูกระเบื้องให้ใหม่ สุขภัณฑ์ในห้องน้ำไม่ว่าจะเป็น shower ชักโครกที่ฉีดก้นทุกอย่างนะคะ เป็นวัสดุของใหม่ทั้งหมดเลย เปลี่ยนใหม่ให้ทั้งเซตนะ เปลี่ยนใหม่ให้ยกเซตปูกระเบื้องให้เต็มอ่าถ้าสนใจนะคะ เอื้ออาทรบางบัวทองหนึ่ง ตึก ห้าสิบแปด ชั้น สี่ ห้องนี้ ผ่อนเริ่มต้นแค่ สาม ใบเทา ผ่อนเริ่มต้นแค่ สาม ใบเทา ได้ห้องกว้างๆแบบนี้ เฟอร์นิเจอร์ในห้องนี้แถมฟรีให้กับลูกค้าทั้งหมดเลย แถมฟรีไปให้กับลูกค้าทั้งหมดเลย สนใจทักมาได้เลยนะคะ นัดยินดี เปิดห้องให้ชมได้ทุกวันนี่เลยกว้างมากห้องกว้างมาก ได้โคมไฟพัดลมสวยๆแบบนี้ไปเลยนะ ได้โคมไฟพัดลมสวยๆใช้งานได้จริงพัดลมลมดีมาก แค่เปิดพัดลมก็คือห้องเย็นมาก เปิดพัดลมคือห้องเย็นมาก น่าอยู่สุดๆ ตกแต่งในสไตล์มินิมอลผสมมูจิแบบนี้ไปเลยอะถ้าสนใจทักมานะคะ ฟรีโอนฟรีดาวให้ด้วยค่ะ